พี่เบียร์อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์จังเลยว่ะ นะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าเดินประมาณ28รอบแล้วลูกค้าไม่แวะแล้วนะคะ
เดินสัก50 รอบ
เอารอรอบที่60อ่ะ พอรอบที่6รอบที่60ได้ไหมจริงถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นกระโดดตบและตัวเตี้ยๆแบบนี้หรอแต่ตัวเตี้ยๆแบบนี้ละเบียร์บอกเลยว่าเบียร์ตบทีเดียวสลบเลยนะ พี่เบียร์อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์จังเลยว่ะ นะ สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าเดินประมาณ28รอบแล้วลูกค้าไม่แวะแล้วนะคะ
เดินสัก50 รอบ
เอารอรอบที่60อ่ะ พอรอบที่6รอบที่60ได้ไหม ได้ป่ะ
เป็นที่สาธารณะ เป็นที่สาธารณะ ไม่ได้บอกเห็นคนถามก็บอก
ดูออกกันเนี่ย ดูออก ฉันดูออกคนแบบนี้ ฉันดูออกคนแบบนี้ นับหนึ่งจริงก่อน ฮะ ไม่ไปอยู่นี้ ไม่แรกไม่เกี่ยวเราไม่ได้ผิด เราไม่ได้ผิดจำเลยว่าเราไม่ได้ผิด
ของใครเนี่ย
ใช่ค่ะหนูติดตามเจ๊มานานครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่เจ๊ขึ้น ถ้าเป็นเจ๊อาร์มี่คงวิ่งโบกไปแทนแล้ว หนึ่งเข้าใจไหมเบียร์ให้เกียรติสถานที่ เบียร์ให้เกียรติสถานที่ เบียร์ให้เกียรติสถานที่ค่ะ มีกบทำหน้าเหมือนพร้อมที่จะกระโดดเตะปากแล้ว ชอบขึ้นโรงพักหนูชอบนะสนุก ยิ่งเยี่ยวกูไม่ม่วงเนี่ยมาเลยค่ะ รอเลยค่ะ นับถือใจเจ๊เลยนับถึงร้อยจริงถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นกระโดดตบและตัวเตี้ยๆแบบนี้หรอแต่ตัวเตี้ยๆแบบนี้ละเบียร์บอกเลยว่าเบียร์ตบทีเดียวสลบเลยนะ เบียร์ตบทีเดียวนี่หลับไปเลยนะหลับกลางอากาศเลยนะจริง คือแบบว่าเบียร์เหมือนว่าเราแบบต้องแบบ นะ ฉันบอกแล้วว่า ลูกค้าสำหรับฉัน ลูกค้าสำหรับฉันคือคนที่มีค่าที่สุด ลูกค้าสำหรับฉันคือคนที่มีค่าและคือคนที่ มี
บุญคุณ
ยังไงอ่ะ ก็มีคุณค่าสำหรับฉัน ลูกค้าที่ดีวงเล็บ
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ